สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Boar Bike ซื้อขายมอเตอร์ไซค์บ้านมือสองเช่นเคยนะครับ ที่เห็นอยู่คือเจ้า Kawasaki Ninja 250SL นะครับ สีเทาดำ เป็นไงฮะ สภาพ เดี๋ยวผมพาเดินรอบคันนะครับ นี่เลยใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะฮะ ชุดสีสวยนะครับ อุปกรณ์ระบบไฟเครื่องยนต์แน่นใช้งานได้ทุกระบบนะครับ อาจจะเป็นตัวน้องๆน้องสุดของตระกูล Ninja ก็ว่าได้นะฮะ กับเครื่องยนต์ 250cc 1 ลูกสูบ แต่พละกำลังไม่เล็กนะฮะ ไม่เล็กอย่างที่คิดจริงๆ ต้องลองมาขับขี่ดูฮะ เพราะว่าผมได้ลองแล้วต้องบอกเลยว่าเพียงแค่คุณตบเกียร์1และปล่อยคลัตช์ด้วยพลังแห่ง 250cc 1 ลูกสูบ คุณจะรู้เลยว่า torque มันมาตั้งแต่เกียร์1เกียร์2ต้นๆเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูของแต่งเล็กน้อยติดรถนะครับ คันนี้ของแต่งไม่ได้มากเพราะเน้นเดิมๆครับ ก็จะมีกันรอยถังนะครับ แล้วก็กันลื่น แล้วก็จะมีที่จับมาด้วยนะฮะสำหรับสายเดินทาง ท้ายสั้นแต่งนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยวเดิม รถคันนี้จะยังเป็นท่อเดิมนะครับ บอกเลยว่าไม่หนวกหูแน่นอน หรือสำหรับใครสายลั่นก็สามารถไปเปลี่ยนได้เป็น slip-on นะครับ โอเค จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้มี Slipper Clutch และ ABS ติดรถมาตั้งแต่โรงงานนะฮะ เรื่องความปลอดภัยต้องบอกเลยว่าหายห่วงจริงๆ ส่วนสภาพยางนะฮะ ยางเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลัง ดอกยางเต็มๆเลย นี่ครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกยาวๆนะฮะ <laughs> วิ่งต้องบอกเลยว่าวิ่งได้หลายพันหรือถึงหมื่นโลเลยนะ จากที่ผมดูนะ แล้วที่ผมได้ลองขับขี่มาแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะนี่การพลิกโค้งอะไรง่ายมาก การมุดเวลารถติด การจราจรติดขัดนี่ง่าย ทำได้ดีมากๆ เพราะว่ารถมีขนาดมิติที่กระทัดรัดและเล็กนะฮะ แต่ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ แต่ผมบอกเลยว่าผู้ชายขี่ได้ ผู้หญิงขี่ดี นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์กันนะ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่เพียง 24,888 กิโลนะฮะ กับรถปี 2015 เราไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ โอ้ ผมไม่รู้นะว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินไหม แต่รู้แค่ว่าเสียงนี่เป็นลูกเลยนะฮะ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟัง เห็นนะฮะ เป็นไงกันบ้างกับเจ้า Kawasaki Ninja 250SL นะฮะ เสียงแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบไฟหน้ากัน ไฟเลี้ยวหน้า ด้านซ้ายติดปกตินะครับ ด้านหลังติดปกติครับ เราไปดูด้านขวากันบ้าง โอเค ติดปกตินะครับ ด้านหลังเรียบร้อยนะครับ ส่วนไฟหน้าจะยังเป็นหลอดเดิมอยู่นะฮะ ก็จะเป็นไฟต่ำแล้วก็ไฟสูง นี่ครับ โอเค รถคันนี้ทุกอย่างจะยังเน้นสภาพเดิมๆนะฮะ อาจจะมี ร่องรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเล็กน้อยและเป็นมุมอับสายตาจริงๆนะฮะ ถ้าไม่สังเกตนี้แทบจะมองไม่เห็นเลย เบาะไม่มีขาดไม่มีหลุดลุ่ยอะไรนะฮะ เจ้าของมือเดียวด้วยที่สำคัญและเป็นผู้หญิงนะฮะ ก็จะใช้รถทนุถนอมหน่อย จะไม่ได้เน้นขับขี่ เน้นแบบ ใช้กำลังเครื่องเยอะหรืออะไร จะเน้นขี่ใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยผมได้นำเข้าศูนย์ Kawasaki ที่แจ้งวัฒนะ เพื่อทำการตรวจสอบแล้ว ส่วนมีอะไรที่สึกหรอผมได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วฮะ เพราะฉะนั้นผู้ใช้คนใหม่เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถคุณที่ได้ไปใช้ยาวๆนะครับ โอเคนะฮะ ผมขอเปิดราคากับเจ้า Kawasaki Ninja 250SL กันเลยนะฮะ คันนี้ผมขอเปิดราคาเพียง 48,900 บาทเท่านั้นนะฮะ กับรถ 24,000 กว่าโล แล้วก็ รถปี 2015 นะฮะ กับราคานี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลย ใครอยากมาเล่นนี่ เล่นได้นะฮะ ถูกพอๆกับ PCX มือ 2 หรือถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้คือถ้าใครซื้อรถกับร้าน Boar Bike นะฮะ เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีไปเลย ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนเพิ่มนะครับ ส่วนใครที่ดูผ่านช่อง Facebook ก็ฝากกดไลค์เพจกดติดตามหน่อยนะฮะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วย ส่วน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ